มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ แบบเปียกสำหรับเช็ด ชักโครกเนาะ แล้วก็ที่ทำความสะอาด nozzle แปรงอันนี้นะคะ จริงๆเขาบอกว่าสามารถขัดได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาก็สะอาด ทำความสะอาดจนได้เลือด น้ำนะคะแล้วก็ทำให้แผลหายเร็ว คือตามธรรมเนียมปกติของญี่ปุ่นเนาะเขาก็จะมีช่วงที่แบบว่าแวะเวียนไปขอบคุณลูกค้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้ำแข็งใสชาเขียวนะคะ ด้วยเจ้าตัวนี้นะคะ ชาอายาตากะ วันนี้ก็จะทำ special มิโซะนะคะทำตามสูตรนะคะ ที่เขาเรียกกันว่ามิโซะอายุยืนนั่นเองนะคะ คือที่มันอายุยืนนะก็เพราะว่ามัน พอยคือจะต้องทำแล้วก็แช่แข็งไว้ก่อน1คืนนะคะ ให้มื้อเย็นวันนี้นะคะ เราก็จะทำคาโบนาร่านะคะ โดยที่ไม่ใช้เส้นสปาเกตตี้ค่ะจะ ว้าว เวลามองข้างๆนะคะ คนก็จะแอบมองโทรศัพท์เราไม่ได้ นี่เป็นแบนเอดนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอกกับช่อง okusan pakped เป็ดตะเล็ด Life in Japan ค่ะอกจะลองทำกาแฟตัวนี้เคยให้พี่โอทำให้กินตอนเช้าแล้วนะคะ มันไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะลองทำดูอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ มีถุงมือนะคะ กระดาษเช็ดโถ นะคะ กระดาษเปียกสำหรับเช็ด ชักโครกเนาะ แล้วก็ที่ทำความสะอาด nozzle นะคะ ตัวนี้ก็เป็นของคินโจนะคะ แต่ว่าหาซื้อค่อนข้างยากเนาะ ก็จะใช้อยู่2ยี่ห้อนะคะ ที่หาซื้อง่ายก็คือ Magic Clean แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้หาซื้อยากจริง คือในส่วนของตัวนี้ถ้าเป็นครัวกับเป็น ห้องน้ำยังหาซื้อได้อยู่ ตัวนี้หาซื้อไม่ได้ต้องซื้อทางเน็ตแล้วมันก็มีค่าส่งนะคะ ค่อนข้างแพง กระดาษเปียกนะคะ ใช้ของ อาริเอลนะคะ อันนี้กลิ่นหอมดีมาก แล้วกระดาษเนื้อหนามาก เช็ดเราไม่ขาดนะคะ อันนี้เป็นกระดาษเปียกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งก็จะราคาถูกลงมาหน่อย แล้วก็ปริมาณเยอะกว่า แต่ว่ามันก็จะขาดง่ายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างแห้งไว ก็จะใช้ตัวนี้เช็ดแบบคร่าวๆก่อนรอบหนึ่ง แล้วก็เช็ดเก็บรายละเอียดอีกทีด้วยตัวนี้นะคะ นี่ พวกน้ำยาอันนี้นะคะ ก็คือสามารถฉีดลงบนกระดาษแล้วก็ ทำความสะอาดได้เลย จริงๆคือสามารถเช็ดทั้งสองอย่างนะคะ สามารถเช็ดแล้วก็ทิ้งลงโถได้เลย แต่ว่า เดี๋ยวจะใช้แปรงขัดโถขัดต่อแล้วทิ้งลงไปมันก็จะไปคาอยู่ข้างในก็จะติดแปรงขัดนะคะ คือก็เหมาะสำหรับแบบว่าเช็ดก่อนนั่ง ก็คือเช็ดก่อนนั่งเช็ดปุ๊บแล้วก็ทิ้งลงโถได้เลยเนาะ แปรงอันนี้นะคะ จริงๆเขาบอกว่าสามารถ ขัดได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาก็สะอาดนะคะ สามารถทำความสะอาดได้เลย ก็คือแบบทำความสะอาดได้หมดจด แต่ว่าเราอยากใช้น้ำยาเนาะ เพื่อความสะอาดมากขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็คือที่บอกว่าตัวนี้มันหาซื้อยากเนาะ ก็เลยมาเติมก็เลยซื้อมาของ Magic Clean ตัวนี้นะคะ ก็ไม่ทำลายพื้นผิวสุขภัณฑ์ เราก็สามารถเช็ดโถเช็ดพื้น เช็ดอะไรได้หมดเลยนะคะ ทั้งกำจัดเชื้อโรคแล้วก็ดับกลิ่นนะคะ แล้วก็ยังสามารถป้องกันนะคะ คราบสกปรกได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะไม่ต้องใช้แปรงขัดก็ได้ นั่นหมายถึงแบบเวลาก่อนที่จะใช้เขาแนะนำให้ฉีดที่โถก่อน3ครั้งเพื่อป้องกันคราบสกปรกติดนะคะ แต่ว่า ไม่ได้ใช้ไม่ได้ฉีดทุกครั้งก่อนที่จะนั่งนะคะ รู้สึกมันเปลืองไปนิดนึงก็ทำความสะอาดปกติเนาะ จะประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะกลิ่นดีมากๆ ชอบ แล้วก็คือกระดาษเขานะคะจะเป็น แบบนี้เนาะไม่ได้ดึงออกมาเป็นแผ่นทีละแผ่นนะคะก็จะเป็นแบบจริงๆถ้าไม่ได้ฉีกแผ่นก็คือจะแผ่นใหญ่มาก แล้วก็คือเขาจะมีรอยฉีกมาให้แบบนี้ เช็ดอีกรอบนะคะเพื่อเป็นการกำจัดเชื้อโรคไปในตัว ในส่วนของห้องน้ำบ้านไหนมีฟิลเตอร์นะคะถอดฟิลเตอร์ออกมาทำความสะอาดด้วยเนาะ อันนี้ทำความสะอาด งั้นก็จะทำความสะอาดเจ้าตัว nozzle นะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็น มีทำมาจากนะคะ base มาจากสบู่ฉะนั้นก็จะปลอดภัยต่อผิวหนังนะคะไม่ระคายเคืองแล้วก็สามารถกำจัดเชื้อโรคได้ด้วยและไม่ทำลายพื้นผิวนะคะไม่ทำลายผิวเจ้าตัว nozzle นี้เนาะ กระดาษเมื่อกี้นะคะสามารถเช็ดได้ทั้งโถฝาโถตัวโถแล้วก็พื้นห้องน้ำได้เลย น้ำยาทำความสะอาดอ่างนะคะรวมไปถึงห้องน้ำนะคะแพ็กเกจจริงๆของเขาก็คือจะใช้ตัวนี้เนาะของคินโจอันนี้เป็นแพ็กเกจเก่าปัจจุบันตรงนี้เป็นสีขาวแล้วนะคะใช้มานานมากใช้มาตลอดนะคะเหตุผลเดียวกันเหมือนกับที่อธิบายตัวน้ำยาที่ใช้ทำความสะอาดตัวซิงค์ล้างจานเนาะก็เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาทำมาจากน้ำส้มสายชู เราก็จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะปลอดภัยต่อร่างกายเรานะคะเวลาใช้มากกว่าเนาะกำจัดคราบได้ดีทีเดียวเลยนะคะทั้งราดำนะคะแล้วก็คราบสีชมพูเนาะ ส่วนอันนี้นะคะถังที่ใช้สำหรับใส่น้ำยาใส่น้ำมาถูบ้านนะคะอันนี้ คิดว่าเมืองไทยคงมีขายเยอะเนาะที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยเห็นอันนี้โอ๊กสั่งมาจากจีนนะคะ มันก็โอเคแหละเพราะมันไม่ต้องมาเสียเวลานะคะใช้มือบิด เราก็แค่ชุบน้ำแบบนี้แล้วก็ไปที่ถังรีดน้ำ จริงๆยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะแต่ว่ายังหาซื้อที่แบบถูกใจไม่ค่อยได้นะคะก็ใช้ไปก่อน ได้เลือดเลยนะคะ ทำความสะอาดจนได้เลือด มือไปกระแทกกับไอเนี่ย เมื่อกี้ตัวไม้มันไปขัดกับที่รีดน้ำนะคะ ดึงออกแรงไปนิดนึง เดี๋ยวเสร็จข้างบนก่อนค่อยแปะพลาสเตอร์ อันนี้ล้างแผลแล้วด้วยน้ำให้พี่โย พี่โยได้เลือด
あら、来ました。
ใช่ เดี๋ยวเอาพลาสเตอร์ก่อน บานโซ อันนี้นะคะก็เป็นพลาสเตอร์เนาะ ที่มันจะทำมันกันน้ำนะคะ แล้วก็ทำให้แผลหายเร็ว ซึ่งก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อนะคะ แต่ว่าอันนี้ซื้อมาเมื่อนานมาแล้วเนาะ แล้วยังเหลืออยู่นะคะ มันจะใหญ่ไป มันไม่มีไซส์ด้วย มันใหญ่ไปอะพี่โย โอเคอะ
え、それしかないの？
ใช่
ああー、そういうこと。ないな。うん。
เดี๋ยวต้องออกไปซื้อไคนิคิมัสึอาโตเดะ คือเนื่องจากว่าไอ้ตัวกันน้ำนะคะ แล้วก็ที่ทำให้แผลหายเร็วเนาะ มันไม่มีไซส์ที่เหมาะกับแผลนะคะ มันใหญ่ไป แล้วก็แผลดูเหวอะหวะพอสมควร อันนี้มันก็เป็นปกตินะคะ ที่ไม่กันน้ำก็เลยเดี๋ยวติดอันนี้กันไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะออกไปหาซื้อนะคะ ตัวกันน้ำเนาะ
こんな大きいのびか。
ขอบคุณค่ะ สำหรับข้าวกลางวันวันนี้นะคะ ก็จะกินพาสต้านะคะ เซตนี้นะคะ พอดีว่าเมื่อวันก่อนนะคะ ลูกค้านะคะ ก็คือตามธรรมเนียมปกติของญี่ปุ่นเนาะ เขาก็จะมีช่วงที่แบบว่าแวะเวียนไปขอบคุณลูกค้าหรือว่าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะต้องมีของติดไม้ติดมือนะคะ ไปฝากเนาะ ทีนี้นะคะก็ได้เซตนี้มานะคะ เป็นเซตพาสต้านี่นะคะ ด้านในก็จะมีเส้นพาสต้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาซาดีนในน้ำมันมะกอก olive oil นั่นเองนะคะ แล้วก็ยูสุโคโชนะ เป็นปลาเล็กนะคะ ปรุงรสด้วยยูสุกับไข่ แล้วก็ซอสเลมอนซูยุ นี่ อันนี้เราก็จะแค่ต้มเส้นนะคะ แล้วก็เปิดอันนี้ราดไป วันนี้เราจะกินปลานี้ก่อน ปลาซาดีน แล้วระหว่างที่รอนะคะเส้นพาสต้าต้มสุกเราก็จะเตรียมทำน้ำแข็งใสชาเขียวนะคะ ด้วยเจ้าตัวนี้นะคะ ชาอายาตากะมัทจะลาเต้นะคะ ที่ไปกดมาจากตู้ แต่ว่าตอนนี้นะคะ มีขายที่ร้านสะดวกซื้อแล้วนะคะ เป็นขวดใหญ่ 440 มิลลิลิตรนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 150 เยนนะคะ ถ้ากดในตู้นะคะ ก็คืออันนี้อยู่ที่ 280 มิลลิลิตร 150 เยนเหมือนกันนะคะ ซื้อขวดใหญ่ในคอนบินี่จะคุ้มกว่าค่ะ นี้เราก็จะเอาชาเขียวนะคะ ใส่ตัวบล็อกน้ำแข็งนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วพอมันแข็งตัวแล้วนะคะ เราก็จะเอามาปั่นทำน้ำแข็งใสค่ะちょっとかけたけどもっと
お
かけても
ー、レモンソースなんだ。
レモン酢油
そうだけど。
ある。พาสต้ามันเป็นแบบเหมือนแป้งสดนะคะไม่ได้เป็นแป้งเหลืองๆของฝรั่ง
うーん。
เหมือนโซบะ
ラーメン。
ราเมง
うん。
เหมือนราเมง
うん。
สรุปนี่เรากินราเมงปลาซาดีนใช่ไหม
うん。ラーメンの麺に似てるね。
พอดีว่านะคะมิโสะอายุยืนนะคะ หรือว่า special มิโสะที่อกทำเราแช่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ ก็หมดสต็อกพอดีนะคะ วันนี้ก็จะทำ special มิโสะนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนะคะ จะเห็นว่านะคะ เวลาที่ใช้มิโสะนะคะ ไม่ได้ตวงมาจาก เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นก้อนแล้วก็แช่ฟรีซไว้นะคะ เพราะว่าทำตามสูตรนะคะ ที่เขาเรียกกันว่ามิโสะอายุยืนนั่นเองนะคะ คือที่มันอายุยืนน่ะก็เพราะว่ามันมีส่วนผสมของมิโซะมันมีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีหัวหอมนะคะ ที่จะทำให้เขาเรียกอะไรอะเลือดไม่หนืดนะคะ แล้วก็ตัว apple cider นะคะ ที่จะไปทำปฏิกิริยากับมิโซะแล้วก็หัวหอมนะคะทำให้เหมือนจุลินทรีย์นะคะ ในทั้งหมด ในวัตถุดิบทั้งหมดที่ใส่ไปนะคะ มันทำงานได้ดีขึ้น มันก็จะช่วยระบบภายในกระเพาะลำไส้ของเรานะคะ ให้ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมสำหรับ 2 คนนะคะ ก็จะมีหัวหอม 300 กรัมนะคะ apple cider นะคะ หรือว่าริงโกสึนะคะ ก็ใช้ที่ 30 กรัมนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ มิโซะแดง 160 กรัม มิโซะขาวนะคะ 160 กรัมค่ะ
どうぞ。
สำหรับนะคะมิโซะชิรุนะคะ1สำหรับ1ที่ก็จะใช้น้ำที่ 150 มิลลิลิตรเนาะก็จะใช้ตัวมิโซะตัวนี้นะคะที่ 30 กรัมแต่ว่าอกทำก็คือ 2 คนนะคะ ก็คือจะใช้น้ำที่ 300 มิลลิลิตร จะใช้มิโซะนะคะตวงไว้เป็นก้อนนะคะ ปริมาณ 60 กรัมนะคะ โดยประมาณก็เกินๆบ้างแหละ แล้วก็นะคะพอเราใส่ถาดน้ำแข็งอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาแช่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ แช่ไว้ในช่องแช่แข็งนะคะ 1 คืน point คือจะต้องทำแล้วก็แช่แข็งไว้ก่อน 1 คืนนะคะ ให้จุลินทรีย์มันทำงานนะคะ คือจะกินเลยก็ได้แหละ มันก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไร แต่ว่าคือควรแช่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเก็บได้ประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะ อันนี้ก็ได้ 10 วันเนาะสำหรับมื้อเย็นในวันนี้นะคะ เราก็จะทำเมนูง่ายๆนะคะ เป็นคาโบนาร่าค่ะ แต่ว่าไม่ใช้เส้นสปาเกตตี้นะคะ จะใช้ถั่วงอกแทนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ ใช่น่ากิน ว้าว สีสวย มีน้ำจิ้มยำวุ้นเส้นด้วยนะคะ อันเนี้ยอร่อยอยู่แล้วเคยทำ
よせ、俺は間違ってない。答えならあと一歩で出るから。X が何か。
โอเคค่ะ หน้าจอมือถือแตกอีกแล้วนะคะ ไม่ได้หน้าจอไอตัวแผ่นติด แตกอีกแล้วนะคะ เปลี่ยนมา3อันละ ซื้อจากเน็ตแตกเร็วๆ คือเดี๋ยวนี้นะคะ ฟิล์ม เวลามองข้างๆนะคะ คนก็จะแอบมองโทรศัพท์เราไม่ได้ ข้างบนเห็น ไม่คงไม่มีใครมองจากข้างล่าง นะคะ อันที่จะเปลี่ยนใหม่ก็เหมือนกันเนาะ พี่โยออกกำลังกาย ตรงนี้นะคะ ตัวรุ่นใหม่เนาะ ตรงที่เป็นลำโพงก็จะมีตะข่ายกันฝุ่นตกลงไป เพราะว่ารุ่นเก่าๆอย่างอันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีรูแล้วก็ฝุ่นจะลงไปติด นี่นะคะ แตกอย่างนี้เลย คือมันไม่ได้หล่นเลยนะ มันแค่แบบเอียงตึก มันก็แตกโป๊ะเลยนะคะ เปลี่ยนฟิล์มเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมองจากด้านข้างไม่เห็นเหมือนกัน อันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานได้แผลไปนะคะ ตอนทำความสะอาด คือก็ไปซื้อ เมื่อวานไม่ได้ออกไปซื้อมานะคะ ออกไปข้างนอก แล้วก็ไปซื้อมาได้ตัวนี้ เป็นแบนเอดนะคะ นี้นะคะ ช่วยให้แผลหายเร็วนะคะ แล้วก็คือติดไปเลย คือใช้แค่น้ำล้าง พอเป็นแผลปุ๊บก็คือใช้น้ำล้างแล้วก็ติดเลยนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำ เขาเรียกอะไร แอลกอฮอล์ ตัวฆ่าเชื้อต่างๆนะคะ หรือว่าครีม หรือว่ายาใดๆ ก็คือไม่ต้องใช้เลยนะคะ แล้วก็พอเป็นแผลปุ๊บก็คือให้รีบติดทันที ถ้าติดหลังจากที่แผลเนี่ยมันผ่านไปแล้ว อย่างของโอ๊คเนี่ยก็คือจะไม่ช่วยเท่าไหร่นะคะ ประมาณนั้น แต่ทีนี้ว่าส่วนตัวคืออยากจะกันน้ำ คืออยากติดแล้วก็กันน้ำนะคะ แล้วก็คือแผลมันเป็นแผลแบบ แผลหนังเปิดอะ เวลาที่มันโดนอะไรเกี่ยวนะคะ มันก็จะค่อนข้างเจ็บ ก็เลยเดี๋ยวจะติดอันนี้ เล็กที่สุดของยี่ห้อแบนเอดก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากติดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะสามารถทำงานต่างๆได้นะคะ มือโดนน้ำโดนสบู่ได้เลยปกติเนาะ อันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
できるって思ってるのに。
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ